คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานบอร์ดทดลองหรือ Protoboard หรือ Breadboard นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง JAKK DIY นะครับสำหรับบอร์ดที่โชว์อยู่ในรูปนี้เราสามารถเรียกว่าบอร์ดทดลองหรือ Protoboard หรือ Breadboard ก็ได้ ซึ่งก็จะหมายถึงบอร์ดตัวเดียวกันนี้ และในคลิปนี้ผมจะใช้คำว่า Breadboard นะครับ เพราะจะเป็นคำสากลที่เราสามารถค้นหาเจอในเว็บภาษาอังกฤษได้ โดย Breadboard เป็นบอร์ดที่ใช้ทดลองวงจรอิเล็กทรอนิกส์ใครที่ทำงานสายอิเล็กทรอนิกส์ก็คงจะได้ใช้งานกันนะครับ เพราะ Breadboard จะช่วยให้เราทดสอบวงจรที่เราออกแบบว่าสามารถทำงานได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า ก่อนที่เราจะออกแบบวงจรบนแผ่น PCB หรือก่อนที่เราจะใช้ตะกั่วบัดกรีอุปกรณ์ของเราให้เชื่อมต่อกันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า Breadboard นั้นทำงานอย่างไร บนตัว Breadboard เราจะเห็นจุดสำหรับเชื่อมต่ออยู่เต็มบอร์ดเลยนะครับ แต่จุดเหล่านี้จะแบ่งการเชื่อมต่อออกเป็น 2 แบบ คือการเชื่อมต่อแนวตั้ง และการเชื่อมต่อแนวนอนสำหรับการเชื่อมต่อแนวตั้งจะเป็นกลุ่มจุดเชื่อมต่อที่อยู่แถวในของบอร์ด โดยจุดที่อยู่ในแถวเดียวกันจะเชื่อมต่อถึงกัน โดยมีร่องตรงกลางบอร์ดเป็นตัวแบ่งระหว่างกลุ่มด้านบนกับกลุ่มด้านล่าง ซึ่งกลุ่มด้านบนกับกลุ่มด้านล่างจะไม่เชื่อมต่อถึงกัน และจุดที่อยู่ในแถวที่อยู่ติดกันก็จะไม่เชื่อมต่อถึงกันนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการเชื่อมต่อจุดที่อยู่คนละแถวให้ถึงกัน เราจะสามารถทำได้โดยการใช้สายจ้ำเสียบเข้าไปที่รูของแถวที่เราต้องการให้เชื่อมต่อถึงกัน ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการให้จุดใน2แถวนี้เชื่อมต่อถึงกัน ผมก็จะใช้สายจ้ำเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูการเชื่อมต่อในแนวนอนกันบ้างนะครับ ในการเชื่อมต่อในแนวนอน จะเป็นกลุ่มจุดเชื่อมต่อที่อยู่แถวนอกของบอร์ด โดยเราจะเห็นเส้นสีแดงและเส้นสีน้ำเงินขีดกำกับไว้ จุดเชื่อมต่อนี้เราจะใช้สำหรับเป็นจุดเชื่อมต่อไฟเลี้ยงและ ground ของวงจรนะครับ โดยจุดเชื่อมต่อจะเชื่อมต่อถึงกันตลอดความยาวของเส้นสีแดงและสีน้ำเงิน ตัวอย่างของบอร์ดผมก็คือจุดที่อยู่ในแถวนอกสุดจะเชื่อมต่อถึงกันทั้งหมดตามแนวนี้ และจุดที่อยู่แถวถัดมาก็จะเชื่อมต่อถึงกันทั้งหมดตามแนวเช่นกันนะครับ และ breadboard แต่ละรุ่นจะมีการเชื่อมต่อในแนวนอนที่ไม่เหมือนกันสำหรับรุ่นที่ผมใช้การเชื่อมต่อในแนวนอนจะเชื่อมต่อกันตลอดทั้งแนวตามที่ผมได้อธิบายไป แต่จะมี breadboard บางรุ่นที่เส้นสีแดงและสีน้ำเงินจะขาดที่ตรงกลางบอร์ดแบบนี้ หมายความว่าการเชื่อมต่อในแนวนอนจะสุดแค่ตรงกลางบอร์ด จุดเชื่อมต่อฝั่งซ้ายจะไม่เชื่อมต่อกับฝั่งขวาทำให้เราสามารถแยกไฟเลี้ยงสำหรับจ่ายให้กับวงจรของเราได้มากสุดถึง 4 ชุด ยกตัวอย่างเช่น 12 โวลต์ 9 โวลต์ 5 โวลต์ และ 3.3 โวลต์ แต่สำหรับรุ่นที่ผมใช้จะสามารถจ่ายไฟเลี้ยงให้กับวงจรได้แค่ 2 ชุดนะครับ เรามาลองต่อวงจรหลอด LED แบบง่ายๆกันดูนะครับ โดยในวงจรผมจะต่อหลอด LED ทั้งหมด 4 ดวงตามรูปนี้ ขั้นแรกผมจะต่อไฟเลี้ยง 5 โวลต์และ ground เข้ามาที่จุดเชื่อมต่อในแนวนอนด้านบนนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ดึงไฟเลี้ยงไปเลี้ยงวงจร โดยไฟเลี้ยงผมจะดึงมาจากบอร์ด Arduino Uno ช่องที่เป็น 5 โวลต์และ ground ตรงนี้นะครับ จากนั้นผมจะต่อหลอด LED เข้าไปก่อน โดยหลอด LED จะมีขั้วบวกขั้วลบ หากเราต่อไม่ถูกขั้วกระแสไฟจะไหลผ่านหลอด LED ไม่ได้ ทำให้หลอด LED ไม่ติดนะครับ วิธีดูขั้วของหลอด LED อันดับแรกให้ดูที่ความยาวขาก่อนนะครับ ขาที่ยาวกว่าจะเป็นขั้วบวก ส่วนขาที่สั้นกว่าจะเป็นขั้วลบ แต่ถ้าหากว่าเราได้ตัดขาหลอด LED ให้เท่ากันไปแล้ว เราจะมีวิธีดูอีกหนึ่งวิธีก็คือให้ดูที่ฐานของหลอด LED ที่ฐานของหลอด LED จะไม่เป็นวงกลม แต่จะมีส่วนที่ตัดเป็นเส้นตรงเอาไว้ ซึ่งส่วนที่เป็นเส้นตรงนี้จะเป็นขั้วลบ และอีกหนึ่งขาที่เหลือก็จะเป็นขั้วบวกนะครับสำหรับหลอด LED ที่ผมใช้ตัวนี้ยังไม่ถูกตัดขา ผมก็จะดูที่ความยาวขาเลยนะครับจากนั้นผมจะเสียบขาของหลอด LED เข้าไปที่จุดที่อยู่ในแถวที่ติดกันแบบนี้ โดยให้ขั้วบวกอยู่ด้านซ้ายมือ ผมไม่สามารถเสียบขาของหลอด LED เข้าไปในจุดที่อยู่ในแถวเดียวกันแบบนี้ได้นะครับ เพราะจุดที่อยู่ในแถวเดียวกันนั้นเชื่อมต่อถึงกัน การต่อแบบนี้จะทำให้ขาของหลอด LED ทั้งสองขานั้นเชื่อมถึงกัน หรือช็อตกันนั่นเองนะครับ กลับมาดูที่วงจร จะเห็นว่าขาบวกของหลอด LED นั้นจะต่อเข้าไปที่ไฟบวก 5 โวลต์ ผมก็จะใช้สายจ้ำเสียบเข้าไปเพื่อเชื่อมต่อแบบนี้ ผมสามารถเชื่อมต่อไฟจากแถวบนได้ทั้งแนวเลยนะครับ จากนั้นที่ขาลบก็จะต่อเข้าไปที่ตัวต้านทาน 1 กิโลโอห์ม และต่อไปที่ ground ผมก็จะใช้ตัวต้านทานเสียบเข้าไปที่จุดที่อยู่ในแถวเดียวกับขาลบของหลอด LED และเสียบอีกขาของตัวต้านทานเข้าไปที่แถบของ ground แบบนี้เลยนะครับ ในการใช้งานหากความยาวของขาของตัวต้านทานยาวไม่พอให้เสียบเข้าไปที่แถบของ ground โดยตรงแบบนี้ เราสามารถเสียบขาของตัวต้านทานเข้าไปที่จุดเชื่อมต่อแนวตั้งจุดใดจุดหนึ่งก่อน จากนั้นเราสามารถใช้สายจ้ำเพื่อเชื่อมต่อตัวต้านทานเข้าไปที่ ground แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ จากนั้นผมจะต่อหลอด LED ที่เหลือตามวงจรนี้ ซึ่งก็จะเป็นการ Copy วงจรของหลอด LED ดวงแรกนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการใช้งาน Breadboard ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ